กราบเรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านที่ปรึกษาท่านผู้ช่วย แล้วก็ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่านนะครับ ครับสำหรับโครงการพาน้องกลับมาเรียน ระยะที่2นะครับก็ซึ่งจริงเราก็เริ่มดำเนินการมาได้สักพักแล้วฮะตรงนี้เนื่องจากว่า เราโครงระยะแรกที่1เนี่ยเราดำเนินการจนเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อช่วงเดือน มิถุนาที่ผ่านมาเราก็เลยเริ่มตั้งแต่พฤษภาที่ผ่านมา แล้วก็เราเริ่มระยะที่2เนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนาซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ ในช่วงพฤษภา31พฤษภา1มิถุนาถึง27กรกฎาคมเนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวพอสมควรในเรื่องของข้อมูล การติดตามเด็กที่ตกหล่นในออกกลางคันเนี่ยเข้ามาสู่ระบบ ซึ่งจากข้อมูล ในครั้งแรกนะครับซึ่งเราเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาปี64เนี่ย ข้อมูลของเด็ก ผมขอย้อนนิดนะครับเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันนะครับ ในส่วนของสพฐเองเนี่ยเรามีเด็กที่ต้องดำเนินการติดตามทั้งหมดนะครับ 28,134 คนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กช่วงรอยต่อของกสศนะครับจำนวน 14,953 คน แล้วก็เด็กที่ออกกลางคันระหว่างในข้อมูล DMC นะครับจำนวน 13,181 คนอันนี้คือข้อมูลณวันที่ 17 มกราคมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาติดตามในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงถ้าข้อมูลณวันที่ 31 พฤษภานะครับ เราก็มีเด็กที่ติดตามเนี่ยเราแบ่งเด็กเป็น 5 กลุ่มนะครับคือกลุ่มแรกนะครับเด็กที่ติดตามพบตัวแล้วแต่กลับเข้าระบบการศึกษาเนี่ยแล้วเนี่ย ติดตามตัวพบตัวแล้วกลับเข้าระบบการศึกษาเนี่ยเรามีรวมทั้งสิ้นนะครับ 20,053 คน แล้วก็คิดเป็นร้อยละ 71.28 นะครับข้อมูลณวันที่ 31 นะครับแต่ถ้าเทียบกับ 27 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมานะครับเราก็มีเด็กเพิ่มขึ้นในการที่เราพบตัวแล้วกลับเข้าสู่ระบบเนี่ยอีก 66 คนก็จะกลายเป็น 21,119 คนอันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นกลุ่มติดตามพบตัวและกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาแล้วนะครับ กลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มติดตามพบตัวครับแต่ ไม่กลับเข้าระบบการศึกษาอันนี้ก็มีอยู่ณ 31 พฤษภานะครับ 7,353 55 คนคิดเป็นร้อยละ 26.14 แต่ในส่วนของในช่วงเกือบ2 เดือนนะครับก็มีเด็กที่ติดตามพบตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยอีก 23 คนก็จะเป็น 7,378 คน คิดเป็นร้อยละ 26.23 นะครับ แต่กลุ่มนี้ยังไม่เข้าระบบนะครับและกลุ่มที่3เลยนะครับอันนี้ไม่ติดตามไม่พบตัวเลย อันนี้มีอยู่ในช่วง31พฤษภาคมนะครับ428 คนแต่พอมีเราติดตามตัวพบบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ลดลงอีก47คนก็เหลือ381คน แล้วที่กำลังติดตามตัวเนี่ยครับ200ณ31พฤษภาคมนะครับ226คนแต่ณ27กรกฎาคมเนี่ยก็ลดลง42คนก็เหลือ184คนและกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เสียชีวิตแล้วนะครับ72คนอันนี้คือกลุ่มที่เรา เป็นข้อมูลที่ทางเขตพื้นที่และโรงเรียนได้ช่วยกันดำเนินการติดตามเด็กตกหล่นออกกลางคันเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนธันวาคมถึง27กรกฎาคมนะครับนี่คือข้อมูลที่เราได้ดำเนินการแล้วก็ค้นพบแล้ว แล้วก็ยังต้องติดตามต่อไปเท่าไหร่นี่ก็เป็นอีกส่วนนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลที่แยกเป็น5กลุ่มเหมือนเดิมแต่เป็นกลุ่มที่แยกเป็นการศึกษาภาคบังคับซึ่งท่านเลขาธิการได้เน้นว่าตรงนี้เนี่ยต้องพยายามติดตามกลับมาให้หมดกับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือพ้นการศึกษาภาคบังคับแล้วอันนี้ก็ กลุ่มหนึ่งก็ติดตามตัวพบแล้วกลับเข้าระบบการศึกษาแล้วเนี่ยอยู่ในส่วนของการศึกษาภาคบังคับนะครับ 17,514 คน แล้วก็เป็นกลุ่มที่พ้นการศึกษาภาคบังคับแล้วเนี่ย 2,605 คนรวมก็เป็น 2,119 คนคิดเป็นร้อยละ 71.51 อันนี้กลับเข้าระบบแล้วนะครับ ส่วนที่2นะครับติดตามตัวพบแล้วนะครับแต่ยังไม่สามารถนำเข้าระบบการศึกษาได้นะครับ รวมภาพรวมทั้งหมดเนี่ย 7,378 คนอันนี้แบ่งเป็น ซึ่งเป็นก้อนใหญ่นะครับคือกลุ่มการศึกษาภาคบังคับเนี่ยถึง 6,737 คนซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราต้องติดตามเพื่อนำเข้าสู่ระบบให้ได้และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่พ้นการศึกษาภาคบังคับแล้วอันนี้ก็641 คนอันนี้คือส่วนที่ติดตามตัวพบแล้วนะครับแต่ไม่สามารถนำกลับเข้าระบบการศึกษาได้ กลุ่มที่3ติดตามตัวไม่พบเลยอันนี้ก็มีการศึกษาภาคบังคับมีรวมทั้งสิ้นเนี่ย381 คนเป็นของการศึกษาภาคบังคับนะครับ354 คน แล้วก็ส่วนที่พ้นการศึกษาภาคบังคับไปแล้วเนี่ย27 คนอันนี้ก็เป็นส่วนที่ติดตามตัวไม่พบเลยรวมก็381 คน กลุ่มที่4กำลังติดตามเนี่ยครับก็มีรวมทั้งสิ้นเนี่ย184 คนแต่เป็นการศึกษาภาคบังคับเนี่ย104 คนแล้วก็พ้นการศึกษาภาคบังคับแล้วเนี่ย80 คนอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราต้องติดตามเหมือนกันส่วนกลุ่มที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยก็เป็น72 คนเท่ากับยอดเดิมซึ่งเป็น กรณีของพ้นการศึกษาอยู่ภายการศึกษาภาคบังคับเนี่ย164 คนแล้วก็ พ้นการศึกษาภาคบังคับแล้วเนี่ย8 คนนี่คือกลุ่มที่ ที่เราในการดำเนินการในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นระยะที่2ที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือส่วนที่ข้อ2ข้อ3และข้อ4ครับกลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4ก็คือกลุ่มที่ติดตามตัวพบแล้วแต่ไม่กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอันนี้ก็เราก็คงต้องดำเนินการเพื่อให้ เด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น กลุ่มระดับการศึกษาภาคบังคับ 6,737 คนเนี่ยเข้าสู่ระบบให้ได้ ติดตามตัวไม่พบอันนี้ก็ต้องติดตามมาเพื่อให้ดำเนินการอาจจะต้องมีการดำเนินการไปสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามตัวให้พบและกลุ่มที่4กำลังติดตามอีก184คนเนี่ยนี่คือ3กลุ่มที่เราจะต้องดำเนินการเพื่อให้เป้าหมายของเราสำเร็จผลให้ตามตัวครบนะครับ 28,134 คนนะครับ สำหรับแผนการดำเนินการในส่วนของ โครงการพาน้องกลับมาเรียนในช่วงที่ กรกฎาคมถึงกันยายน3เดือนนะครับ2515นะครับเราก็มีการดำเนินการ ที่ดำเนินการนะครับมีอยู่4กระบวนการที่เราจะทำก็คือ1ก็คือ การจัดทำ แนวทางการดำเนินงานติดตามช่วยเหลือเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้รับการศึกษาเนี่ย พาน้องกลับมาเรียนสำหรับ การปฏิบัติงานในระดับจังหวัด อันนี้เนี่ยทางสนพ.เองก็ได้ทางสพฐ.เองก็ได้ดำเนินการที่จะ ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อดำเนินการจัดทำร่างเรียบร้อยแล้วในการที่จะ เป็นแนวทางในการที่จะ กำหนดให้ ทางระดับจังหวัดได้ดำเนินการคือมีขอบเขตงานมีเป้าหมายให้ สองมีกลไกการขับเคลื่อนในระดับจังหวัดว่าทำยังไงบ้างอะไรพวกนี้ครับมีขั้นตอนการดำเนินงาน รวมทั้งบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ รวมทั้งการบูรณาการการดำเนินการต่างๆในระดับจังหวัดนี้เราจะมีแนวทางให้อันนี้ ก็มีการร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ที่ระดับต่อไปก็คือการจัดประชุมกับหน่วยงานที่ลงนามความร่วมมือ MOU ซึ่งก็มี 11 หน่วยงานที่ต้องร่วมมือกับเราตรงนั้นก็จะเป็นกระทรวงต่างๆครับที่ว่าเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานผู้หนาแห่งชาติแล้วก็กองในการรักษาความสงบภายในราชอาณาจักรรวมทั้งกรุงเทพมหานครอันนี้ก็เป็นส่วนที่ 11 หน่วยงานที่เราจะต้อง จัดประชุม เพื่อสร้างการรับรู้การดำเนินการต่างๆตามแนวทางที่มีร่างในข้อ1ไว้ตรงนี้ก็จะมีการประชุมเนี่ยกำหนดไว้แล้วครับคือวันที่5 สิงหาคมที่จะถึงนะครับตรงนี้ก็เป็น การดำเนินการ ลำดับที่2ซึ่งตรงนี้เมื่อมีการประชุมจัดทำแนวทางเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแจ้งให้ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยได้รับทราบและจัดทำกลไกเคลื่อนที่ระดับจังหวัดอันนี้ก็เป็นส่วนที่เมื่อข้อ1ข้อ2เสร็จแล้วเนี่ยมีการรับรู้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะแจ้งให้ทางผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ดำเนินการตามแนวทางที่เราได้มีการพูดคุยกันไว้ ส่วนที่3เนี่ยครับที่เราดำเนินการคือการจัดสรรงบประมาณให้เขตพื้นที่ทุกแห่ง เพื่อดำเนินการเร่งรัดติดตามค้นหาช่วยเหลือเด็กให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับจังหวัดอันนี้ก็ มีการเสนอขออนุมัติซึ่งกำลังจะแจ้งจัดสรรให้ทางเขตพื้นที่ได้ใช้เป็นงบประมาณในการดำเนินการในช่วง2เดือนที่เหลือนี่ครับเพื่อจะได้ ดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ อีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะทำก็คือ การศึกษาวิจัยออกแบบและพัฒนาต้นแบบอันนี้ก็คือเพื่อพัฒนาต้นแบบในการที่ จะติดตาม ค้นหาเด็กตกหล่นและก็ ทำอย่างไรให้เด็กอยู่ในระบบการศึกษาต่อไปโดยไม่หลุดออกไปอีกอันนี้ ก็มีการดำเนินการโดย ศึกษาแนวทางการเฝ้าระวังการติดตามการช่วยเหลือเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันโดยใช้กระบวนการคิดออกแบบแบบ Design Thinking ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะไปหาต้นแบบ แนวทางการเฝ้าระวังติดตามช่วยเหลือเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันที่มีประสิทธิภาพ 2ก็คือ ดูแลเด็กกลุ่มเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบเนี่ย ไม่ให้ออกจากนอกระบบก็คือต้องหาวิธีการเพื่อให้เขาได้คงอยู่ในระบบต่อไป ตัวที่3ก็คือ ให้เด็กกลุ่มนี้นะครับได้รับการดูแลช่วยเหลือที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการรายเป็นรายบุคคลอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีการดำเนินการอยู่แล้วในระบบดูแลช่วยเหลือเรียนของเขตพื้นที่การศึกษาอยู่แล้วระดับโรงเรียนอยู่แล้วนี่คือส่วนที่เราจะทำการวิจัยตรงนี้เพื่อหาแบบอย่างที่ดีเพื่อใช้เป็นต้นแบบในการที่จะใช้เป็นแนวทางในการที่จะดำเนินการในปีต่อๆไปด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะดำเนินการนะครับก็คือ4หัวข้อหลักๆก็คือ1ก็คือการจะทำแนวทางอันนี้ก็มีร่างเสร็จแล้วการประชุมกับหน่วยงานที่ลงนาม MOU ทั้ง11หน่วยงานรวมทั้งภายในกระทรวงอีก3หน่วยงานเนี่ยก็จะประชุมกันวันที่5สิงหาคมที่จะถึงนะครับส่วนการจัดสรรงบประมาณก็กำลังที่จะแจ้งจัดสรรไปให้โรงเรียนให้เขตพื้นที่เพื่อใช้เป็นงบประมาณในการดำเนินการรวมถึงการวิจัยและออกแบบเนี่ยก็เริ่มมีการร่างต่างๆเรียบร้อยแล้วตรงนี้ครับ ครับในส่วนของกลไกการขับเคลื่อนระดับจังหวัดนะครับ ในโครงการพาน้องกลับมาเรียนนะครับ ในส่วนของโครงการของ คณะกรรมการขับเคลื่อนระดับจังหวัดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คณะกรรมการขับเคลื่อนระดับขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันทางการศึกษาของพาน้องกลับมาเรียนระดับจังหวัดเนี่ย เราได้มีคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการที่สพฐ 120/2565เนี่ยสั่งณ วันที่2มีนาคม2015เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยครับมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยครับท่านเป็นประธาน และมีศึกษาธิการจังหวัดเป็นเลขานุการอันนี้ก็ ก็เป็นการแต่งตั้งเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับเพื่อให้การกลไกการขับเคลื่อนระดับจังหวัดได้ดำเนินการต่อไปได้ตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยครับคณะกรรมการระดับจังหวัดนะครับที่มีท่านผู้ว่าเป็นประธานเนี่ยท่านอาจจะแต่งตั้งคณะกรรมการทีมปฏิบัติเพิ่มเติมประจำจังหวัดขึ้นมาได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งในระดับอำเภอ เป็นการแต่งตั้ง โดยระดับอำเภอขึ้นมาเพิ่มเติมหรือระดับตำบลเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้โดยองค์ประกอบต่างๆตรงนี้ ก็ ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็แล้วแต่จังหวัดตรงนั้นว่าจะดำเนินการไปแต่งตั้งกรรมการเพิ่มเติมในระดับอำเภอหรือระดับตำบลหรือไม่ สองในระดับพื้นที่นะครับ คณะกรรมการระดับสถานศึกษาเนี่ยก็สามารถแต่งตั้งได้ตามความเหมาะสมของสถานศึกษาแต่ละแห่งโดยมีผู้อำนวยการ สถานศึกษาแต่ละแห่งหรือศูนย์ของการศึกษาพิเศษเนี่ยเป็นประธานอันนี้ก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับจะมีความสำคัญอย่างมากเพราะว่าจะต้องมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาหาสาเหตุ รวมทั้งวิธีการแก้ไขปัญหาเด็กเนี่ยให้เป็นรายบุคคลเพื่อให้สามารถแก้ปัญหาเด็กได้ คือบางครั้งเนี่ยเรา ตามตัวเด็กพบก็จริง แต่ถ้าเราไม่มีการติดตามดูแลต่างๆมีการดูแลช่วยเหลือในเรื่องที่เขามีปัญหาอยู่เนี่ยเด็กกลุ่มนี้ อาจจะถึงเวลาเมื่อสักพักหนึ่งอาจจะออกจากระบบไปได้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการดำเนินการในระดับของโรงเรียนเพื่อใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือเรียนที่มีความเข้มแข็ง ซึ่งตรงนี้ ทางโรงเรียนเองเนี่ย ก็สามารถไปบูรณาการการดำเนินงานร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมและหน่วยงานอื่นในพื้นที่ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับหลายส่วนเขาก็ มีข้อมูลพื้นฐานเขาอยู่ในการที่จะดำเนินการ ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนันทั้งอสมนะครับพวกนี้เขามีข้อมูล นักเรียนของเราอยู่แล้วตรงนี้ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะต้องดำเนินการเพื่อติดตามอย่างที่ผมบอกคือเด็กที่เรายังขาดอยู่ที่เรายังไม่นำเข้าสู่ระบบการศึกษาได้อีก 7,000 กว่าคนเนี่ยกลับสู่ระบบให้ได้อันนี้ก็เป็นกลไกระดับจังหวัดนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องมีการดำเนินการแจ้งไปให้ระดับเขตพื้นที่ต่างๆได้ดำเนินการซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมมีหนังสือแจ้งไปถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านผู้ว่าคงจะต้องไปดำเนินการตรงนั้นโดยมี สำนักงานจังหวัดเป็นกลไกสำคัญในการที่จะดำเนินการตรงนี้ครับเพื่อประสานความร่วมมือสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด11หน่วยงานที่เรามีความร่วมมือไว้แล้วครับครับขอบพระคุณมากครับ